ฉันมีแต่แข็งลูกเดียว
หมายถึงอะไรอะพี่
พูดอะไร
หยาบปะเนี่ย
ห้ามหยาบคายนะ
หยาบคายได้ไง หมายถึงหัวใจเว้ย
อ๋อไปแล้ว
ใจแข็งเว้ย
แล้วไป ใจแข็งแบบเนี้ย ไม่บอกเว้ย
เออ
ไม่บอก
อุ้ยเล่นหน้าเล่นทาง
ไม่บอก
เออ
คุณคนสวยครับ
สุดท้ายก็ยอม
คุณคนสวย หุ่นก็ดี หน้าก็สวย
นั่นนะ
เก่งด้วย ผมอยากจะรู้ว่า
ใจ
เกิดมา perfect แบบเนี้ย คุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อ แฟนคลับเชียร์อยู่ ไม่ บอกว้าย <laughs> ปาหนัก
คนตายตั้งเยอะแยะไม่เอาชื่อมาตั้ง ชื่ออีหนัน อีหนันละอีหนันอีหนัน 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 อีหนันละอีหนันอีหนัน
อุ้ย ตบหน้าเมะ
อีหนัน
ไอ้ตาตี
โอ้ ไม่ได้ชื่อตาตีเว้ย
ก็มึงตาตีไง
แล้วมึงอยากมีแฟนตาตีไหมล่ะ
แล้วกูก็ I love ซะด้วยสิ กูอยากรู้จริงๆเลย มึงเก่งมากนะ แล้วมึงก็กล้ามากด้วย
แน่นอน
ที่มึงกล้าจะมาพูดจาแบบนี้ กับคุณหนูปาหนัน มึงชื่ออะไร
กิดดังไอ้หนูไม่คุ้นหูละจ๊ะ
สโลแกนสโลแกน
อันนี้เป็นชื่อในวงการเมื่อก่อนฉันเล่นลิเก
เออ
ตอนนี้นะเว้ย จะแนะนำให้รู้จัก ฉันไม่ใช่คนธรรมดา ถ้าเธอรู้จักชื่อฉันแล้วล่ะก็ รับรอง เธอจะต้องหนาวสั่นไปทั้งตัวแน่ปา
ตายตายแล้ว ที่บ้านมึงขายแอร์เหรอ หรือขายน้ำแข็งเป็นถัง
ไม่ใช่เว้ย
อ๋อไม่ใช่
จะแนะนำให้รู้จัก ฉันในนามขุนโจรกฤษณะ
นี่ เป็นไง
หนาวสิ มึงดูมันกลัวกูแล้ว
สั่นแล้วพี่สั่นแล้ว
สั่นสั่น
กูบอกแล้วไง
ช็อกช็อก
ผีเข้าสั่นแล้วมึงสั่นแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เป็นยังไงนั้น
ค่ะ ก้าวขาไม่ออก
กลัวใช่ไหม
ขาแข็งเลยเห็นไหมล่ะ
กูบอกแล้วไง
ก็โจรไม่กลัวได้ไงเล่า ไม่เคยเห็นโจรแล้วไง
ต้องอย่างนี้สุดยอด
ที่มันอยู่ในหนังอะ โจรมันน่ากลัวนะ
เป็นยังไง
ก็โจรเนี่ย เวลาที่ เห็นใครที่มีทรัพย์สิน แต่งตัวดีๆ พกเงินมาเยอะๆ ใส่ทองเยอะๆ เลดเพชรเยอะ
มึงต้องไปปล้น
ๆ อย่างพี่เล็กพลลักษ์เนี่ย โจรเนี่ยนะ มีปืนกระบอก นี่ควักออกมาเลย จ๊บ
โอ้ควักปืนดังอะไรนะ
ดังกึ๊บ
ก๊อก คุณเล็ก
นี่
คุณเล็ก
คุณจะส่งทุกอย่างมาให้ผมดีๆหรือจะให้ผมยิงคุณ แล้ว นี่กลัวได้ไหมกลัวได้ใช่ไหม
โอ้โห ทำอะไรอ่ะ
ชักปืนไง
อ๋อขึ้นลำ
เกมขึ้นลำเกมเหนียวแล้วนะ
จะปล้นใคร
พี่เล็กพลลัก
คิดดีแล้วเหรอ
คิดดีแล้ว
ไปปล้นคนอื่นดีกว่ามั้ง
ทำไมอะ
เขาไม่พกตังค์สักบาทเลยนะ เขาใช้โอนอย่างเดียว
<laughs> นี่เฮ้ย
อะไรอะ
กูว่าไม่ต้อง
นั่นไง
ใคร
ใคร
ว่าไม่ต้องปล้นแล้วล่ะ
พี่เล็กพลไม่ใช่ใคร
ตัวแทนแน่ๆตัวแทนแน่ๆ
อันนี้
โอ้ขอบคุณค่ะ
นุ่นไหว้ได้เลยนะนุ่น
ใครอะ
นุ่นครับ
ขอบคุณ
นุ่นไหว้ได้เลยนะ แม่พลรัตน์เนี่ย
จริงเหรอ
เดี๋ยวยิงเลย
ยิงเลย
และพลรัตน์ ดังเริ่มหมดแล้วเริ่มยืมคนอื่นมาให้
ขอบคุณพี่เล็กค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องปล้นให้เลย
นี่
นี่แล้วเวลานั้นนะเป็นยังไงนี่ เป็นคนมีตังค์ใช่ไหมนี่เป็นโจร แล้วก็ ปัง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 
เฮ้ย
ปัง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  เอาตุ้มหูมาเดี๋ยวนี้ไม่ให้หรอก หรือว่าเอาดอกไม้มาดีกว่าก็ไม่ให้อยู่ดีถ้าไม่ให้ก็เอาผมมา ไม่เอาก็เอาลิปสติกมา ไม่กลัวเว้ยโจร500ทำไม
จะทนไม่ไหวแล้วนะ
ทนไม่ไหวแล้วจะทำไม
ปากดีนักเหรอ รวยมากเลย ลองมีผัวโจรสักครั้งไหมล่ะ
ไอ้ทุเรศ
วันนี้จอมโจรมาเจอจอมใจครับนี่
ไอ้พวกขุนโจรขุนเจ๊งได้ฟังแล้วเซ็งลำไส้
โอ้โห กวนมากเลยนะ
ทำไม
ไม่ชอบนะเว้ย เป็นโจรไม่กลัวบ้างเหรอ
ไม่พวก ขุนโจรขุนเจ๊ง
โอ้โห
แม้ได้ฟังแล้วเซ็งลำไส้ อายศศักดิ์แล้วก็เสื่อมละไม่เรื่องไม่ใส่แม้หางตาใช่แล้วก็ไม่สน หัวใจแข็งปึงตึงเปรี้ยชาติไหนก็ไม่เจียผัวโจร หัวโจร
ที่กู
วาย มีอะไรนะ
ไม่ต้องทำเปยเยอะหยันไปเลยปานนั้นคนยิง
แน่
ถึงพี่เป็นโจรก็จริง ไม่ทำในสิ่งหยาบโลน ดูสวยดูเซ็กดูเอ็ก ดูอึมดูสวยดูเซ็กดูเอ็กดูอึมแม่สวยสะบึมทุกแบบ
ใจ
อย่ามายวนยั่วจิตตัวแสบๆเขาเรียกสวยแบบโลดโผน ขุนโจรยังพี่พี่ลาค้างพี่รู้ระยะ อ่อนโยน
งานนี้ใครจุดประทัด ใครจุดพลุ
เหมือนมีความในใจ
โอ้โห
แฟนคลับชอบ
ไม่ได้เล่นนาน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ได้เล่นนาน
เป็นไงอะ
แสบเหมือนเดิม เธอตบฉันเหรอ
เออ
แน่จริงตบใหม่สิ
อ๋อมันกล้าดีเหรอ
กล้าดิวแล้ว
ลองดี
ลองเลย
หน้าด้าน
ไม่ อะไรวะไม่ตบสักทีล่ะ
ก็จะตบแล้วเนี่ย
เก่งจนหน้าไม่เป็นมนุษย์เลยตบมา
พอใจยัง
อ๋อรู้แล้วทำไมปวดฟันบ่อย
โยค่ะโย
อ่ะแล้ว จ้อง
อย่าไปยอมนะอย่าไปยอม แข็งไว้นะแข็งไว้
นี่เล่นเลยพระรามตามกวางไง จะเดินไปไหนกัน
มาดิ
จับได้แล้ว หอม หอม ปาหนันไม่เคยเดินผู้ชายหอมมาก่อนด้วยความที่เขากลัวเขาจึงสะบัดสะบิ้ง เขาจึงดีดดิ้น สลัด ไม่ยอมนะ ไม่ยอมนะจ๊ะ ไม่ยอมเหมือนยอมว่ะ
สุดแรงแล้ว
โอ้ย นี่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 
จ้ะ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 
นี่นี่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวตบฝั่งนี้
กัน
ทำไมอ่ะ
กูปวดฟันอยู่ โอ๊ย
มึงเลือกได้เหรอฮะการแสดงมึงเลือกได้เหรอฮะ
เดี๋ยวมึงตบกูเจ็บเนี่ยกลับไปบ้านมึงก็โอ๋กูอีก
เถียงสิว่าไม่จริง จริงไม่จริงไม่จริง
เธอตบฉันเหรอ ไม่ไหวแล้วเว้ย
คำคอเลยนะนี่หอมเฮ้ยเออ
ถึงมาโจมนี่ โอ้โหอ่อนละทวยครับ
นี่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 
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเอ้ยอ๋อเอ้ยอ๋ออ๋อโอ้ย อย่างนั้นไป
นี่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 
โอ้ยปัญญา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ไปตบผู้หญิงอ่ะ ก็เขามาหอมกูทำไมอ่ะ
ปัญญาอ่อนทั้งคู่ เขาหอมไม่เขาหอมเป็นผู้ชายไงตบผู้หญิงเนี่ย
เอาแน่จริงตบไหม
ไอ้บัดซบ
เฮ้ยเฮ้ย
เลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเล่นสองคนตรงนู้นไป
สนุกอยู่เลย
สนุกอยู่สองคนนะ
นี่เล่นเกเป็นไหมเนี่ย อายเขาไหมเนี่ย
ทำไม
อายลิเกรุ่นเก่าเขามั่ง
ใครอะ
คนรัดลูกประแกงอะ เล่นเนี่ยนะนางเอกเขาไม่มีแบบนี้นะมาซ่อนมงซ่อนมือเงียบหน้าเกลียด
เอ้าก็ไม่ให้จับอ่ะ
เล่นไม่เป็นไอ้เติ้ลมาเล่นกับกู
ได้ดู
เล่นให้ดู
ใช่